สวัสดีครับ ช่อง Admin พันครับ เรามาต่อด้วย ไอ ดี นี้นะครับผม อาร์ พี ยังไม่ได้เปิดนะครับ ราคานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เฟซทวิตนะครับ แต่ว่าเฟซเนี่ยถูกปิดโดยผมนะครับ รับประกันไม่มีการเข้าซ้อนนะครับ ก็จะเหลือแค่ Twitter นะครับที่เข้าได้ เรามาดูกันนะครับผมว่า หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ไอ ดี นี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ เช่นเคยครับตัวละครนะ ปลดล็อกหนึ่งตัวนะครับ ทรงผม อืม ตามนี้นะครับ ต่อด้วยชุดนะ ชุดแพนด้าหน้ากอดอ่ะ ส่วนหัวนะครับ อันนี้หมวกไอ้นี่นี่ว่าชุดที่เป็นแบบหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อยอ่ะ แต่ตัวไม่มีนะ หมวกนะ หมวก ดูที่หมวกสามครับ อ่ะ บางทีจิ้มหมวกหนึ่งหมวกสองให้ดู กระเป๋านะตามนี้ครับ นี่กระเป๋านี้มีนะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีเด็ดด้วยกันครับว่ามันได้อะไรบ้าง อ่ะ ล่มตามนี้ครับ ลูกระเบิด สงสัยมีเลเวลเจ็ดสักกระบอกละมั้ง นี่ผมยังไม่ได้ดูเลยนะ ไปดูดิมีอะไรบ้างอ่ะ เออ น่าจะใช่ใช่ไหม ประมาณนี้แหละ อ่ะ มีเลเวลเจ็ด เดอะฟูลนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะ ชุดอื่นๆก็ตามที่ถ่ายไปนะ อันนี้เลเวลหนึ่ง มีอะไรอีกไหม ต่อไปนี้ทุก ไอ ดี ที่มาฝากผมนะครับ ช่วยตั้งราคามาไม่ต้องแรงนะครับ มันขายไม่ออกนะครับ ตั้งราคามาแรงๆอ่ะ แต่แรงไหมหรือไม่แรงก็พูดยากอีก เกิดคนถูกใจก็บอกไม่แรงอีก เออ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะ ไอ้เรื่องราคาซื้อขายเนี่ย ก็คือคนซื้อจะได้ทวิตเตอร์นะครับ อันนี้มีคอนซีซั่นแปด เฟซโดนปิดจากผมนะครับ ลิงก์เลข ไอ ดี จะมีที่คลิปประกาศที่ประกาศในกลุ่มนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมไม่น่าจะลืมถ่ายตรงไหนแล้วนะ ดูชุดอีกทีนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ สวัสดีครับผม